แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นนะครับมาท้านักมวยไทยโนเนมครับนักมวยไทยโนเนมหน้าใหม่เลยครับนะครับกะหวังว่าจะมาบดมาขยี้โชว์แฟนมวยเพื่อแสดงแสนยานุภาพของแชมป์ของเขานะครับ ต้องมาดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ The Battle of Muay Thai Season 2 ครับ ก็นี่ครับจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าครับเมื่อวันที่1เดือนมิถุนายนครับปี 2019 2019 บวกได้ 543 ก็จะเป็นปี 2562 นะครับที่โยโกฮาม่าครับเปิดตัวมาครับนักชกผู้นี้ครับเขาก็คือยอดอินทรีสิริลักษณ์มวยไทยครับ นี่ครับยอดอินทรีสิริลักษณ์มวยไทยนะครับก็ชกอยู่ที่ไทยนี่ก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แล้วก็เคยชกที่รายการของ Max มวยไทยด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงญี่ปุ่นครับพอโดนเจ้าถิ่นครับนักชกชาวญี่ปุ่นครับท้ามาให้ชกถึงที่นะครับเพื่อจะเอามาบดขยี้โชว์แฟนมวยครับเพราะคิดว่านี่ครับเป็นนักมวยโนเนมไม่ได้เป็นแชมป์ไม่ได้มีอันดับที่ดีอะไรมากมายก็กล่าวว่าจะขยี้ได้อย่างง่ายๆครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับนี่ครับเปิดตัวมาครับแหมทำเอฟเฟกต์อย่างยิ่งใหญ่ภาพมืดเมื่อสักครู่นี้เป็นมุมกล้องนะฮะ โอ้ดูครับ นี่ครับแชมป์ขวัญใจชาวญี่ปุ่นครับ โอ้เขาผู้นี้ครับเป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่น เฟเธอร์เวทนะครับ ในของสถาบัน WMC ครับแหมแขวนพระห้อยพระมา3องค์ครับ นี่ครับ ฮกคริวไอกิมิชิยิมเลยครับนะชื่อยิมของเขานะครับเขาผู้นี้คือเทสึยะ คาวาฮาระครับ เทสึยะคาวาฮาระครับนี่คือแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของญี่ปุ่นครับของสภา WMC นะครับแล้วก็เป็นอันดับที่2ใน รายการ Network ครับ J Network รุ่นไลท์เวทครับ เรียกว่าได้รับรางวัลด้วยนะครับเป็นนักมวยดาวรุ่งแห่งปีนะครับ เมื่อปี 2018 หรือปี 2561 ก็คือก่อนหน้าที่เกิดไฟนี้นะครับ เอาละครับมาดูครับนี่ครับดาวรุ่งนะครับนักมวยดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลก WMC ด้วยนะครับ วันนี้ครับก็เรียกว่าเรียกนี่ครับนักมวยโนเนมของไทยเรานะครับ น้อง ยอดอินทรีครับยอดอินทรีสิริลักษณ์มวยไทยครับ มาถึงที่ครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับนี่ชกกันในรุ่น58กิโลกรัมครับ กติกา3ยกด้วย3นาทีนะครับ เอาครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนะพ่อแม่พี่น้องครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมกดติดตามกันนะครับผม อย่าลืมกดการแจ้งเตือนกันนะครับนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับนี่คือช่องโค้ชเชทีวีครับช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาไทยศัพท์ภาษาใต้ ศัพท์ภาษาทองแดงครับ แหลงแล้วก็แปลให้ฟังด้วยนะครับ หนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ เอาละครับมาดูครับ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับที่ผมไม่มีข้อมูลของน้องยอดอินทรีนะครับพยายามหาอ่านแล้วก็พยายามหาดูใน ไฟที่น้องไปชกก็ไม่มีอะไรข้อมูลมากมายครับว่าน้องชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ เป็นคนจังหวัดไหนครับ ทราบแค่เพียงว่าค่ายศิริลักษณ์มวยไทยครับเป็นค่ายที่อยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูดีกว่าครับใครมีประวัติน้องยอดอินทรีฝากคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับ ดูครับจังหวะนี้ถีบขวามาครับทางด้านของเทสึยะ แข้งซ้ายครับยอดอินทรีชัดไปครับแหมขาสะบัดเลยครับ เอาละครับดูครับ ระหว่างแชมป์โลกมวยไทยครับรางวัลนักมวยดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของญี่ปุ่นครับ เจอกับนักมวย วัยหนุ่มโนเนมจากประเทศไทยครับโอแข้งขวาเกือบจะบันเซียนครับแหมทางด้านของเทสึยะ ระวังแล้วกันครับอย่าเล้าๆแล้วกันครับเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เขียบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับทางด้านของยอดอินทรีเจอขวาล่างมาจากเทสึยะ ฉัดเข้ามาผางเลยครับฉัดแปลว่าเตะครับจังหวะนี้ครับ เขียบเดินเข้ามาครับแข้งขวาฉัดเข้ามาครับ เน้นเจาะขาพับในครับ ทางด้านของยอดอินทรีก็ขู่ไว้ก่อนครับ ยอดอินทรีครับกางเกงสีน้ำเงินครับขาดเป็น สีเงินนะฮะกากบาทครับแข้งขวาจ่อล่างมาครับ ซ้ายคืนครับเตะพับในครับ เทสึยะพยายามหาจังหวะเข้าก็ยังไม่มีช่วงไม่มีจังหวะให้เข้านะครับ เก็บเดินเข้าหาครับ ขวาเตะพับในครับเทสึยะ ทางด้านของ ยอดอินทรีก็ไม่โชว์ไม่ช้าครับป้องกันตัวได้ดีครับยอดอินทรีครับ ไม่โชว์ไม่ช้าก็ไม่ล้มขาแยกครับไม่โชว์ไม่ช้าภาษาใต้แปลว่าไม่โชงช้างไม่ฉาบฉวยครับแข้งขวาไม่โดนครับ นี่ใส่กางเกงสามเสียนเลยครับ เดชรักศิริลักษณ์มวยไทยครับ แข้งซ้ายครับ1 2 3แล้วแข้งขวาล่างมาครับทางด้านของ เทสึยะเทสึยะนี่ใส่กางเกงหยกขาวนะครับแข้งซ้ายครับ เตะขาสะบัดเลยครับยอดอินทรี1-2ครับเทสึยะ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ เรียกว่ารักษาระยะไว้ครับถีบซ้ายหน้าครับออกซ้ายหน้าเทสึยะวนออกข้างครับ ยอดอินทรีก็ปักหลักตั้งรับครับซ้ายเตะพับนะครับ1 2 3 4แล้วตามด้วยแข้งล่างครับมาเป็นชุดครับเทสึยะนี่ครับกล้องจะจับภาพเป็นพิเศษนะครับ กล้องจับภาพเทสึยะเป็นพิเศษเพราะว่านี่ครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของญี่ปุ่นเขาแหละครับแข้งขวาครับ แหม่ กาจะมาเชื่อนักมวยไทยเราโชว์แฟนมวยครับซ้ายไม่โดนครับ ไม่โชว์ไม่ช้าครับไม่โชว์ไม่ช้าก็ไม่ล้มขาแยกไม่โชว์ไม่ช้าครับไม่โชว์ไม่ช้า ไม่โชว์ไม่ช้าก็ได้ไม่ล้มขาแยกกันเดี๋ยวพลัดขาแยก พลัดขาแยกแปลว่าล้มขาแยกครับแข้งซ้ายครับ หมัดขวาหมัดขวาซ้ายขวามาครับเทสึยะ1 2มาครับเทสึยะเอาละครับ ระวังครับอย่าเล้าลาวครับอย่าเล้าลาวครับเล้าลาวเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าลาวครับอย่าเล้า อย่าเล้าลาวคืออย่าประมาทอย่าเลิกครับแข้งซ้ายพับในครับ1 2มาแข้งขวาครับเทสึยะ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ ปักหลักไว้ก่อนครับ ถีบซ้ายออกไปครับทางด้านของ ยอดอินทรี หมดยกที่หนึ่งครับ สบายสบายครับ ไม่กดไม่ดันครับ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพามวยไทยแล่งตายครับแล่งตายเป็นบางคำซับภาษาไทยเป็นบางครั้งครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ แหลงใต้เป็นบางคำก็แหลงไปว่าพูดนะครับ ก็ใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับ มาบ่นแล้วมาพูดให้ฟังก็แปลให้ฟังด้วยครับหมัดขวาซ้ายนี่ไม่ถึงครับแข้งขวาล่างครับ ซ้ายขวาครับแหมแต่โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับทางของเทสยะ เรียกว่าขยันออกอาวุธครับ เนนองอย่าเล่าๆนะกันให้ดีเลยเวลาเพื่อนชัดมานั้น นะฮะป้องกันให้ดีนะครับอย่าเล่าๆครับไม่ได้พูดแล้วครับผมโม้ไปงั้นแล้วครับ โอ้ ต้องมาดูว่าในยกนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับ เอามาแลกกันต่อครับนะมาแลกกันต่อว่ายกนี้มันตีเป็นผันพลือครับมาดูกันต่อครับว่ายกนี้จะเป็นอย่างไรครับพันพลือแปลว่าอย่างไรครับอย่างไรทำไมครับพันพลือครับแข้งซ้ายครับเป็ดเตะขาสะบัดเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ทางด้านของยอดอินทรีครับ เก็บเดินเข้าหาแข้งซ้ายพับในครับยอด4 1 2 3 4มาครับ ออกเป็นชุดครับเทศยะถีบซ้ายเทศยะ ยอดอินทรีขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้1 2 3มาครับเจอแข้งซ้ายยอดอินทรี ขยับเดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายดักไว้ก่อนครับเทศยะ ยอดอินทรีมายกนี้เดินบี้เลยครับเปลี่ยนมาเป็นเกมบุกครับยอดอินทรีครับเตะพับในครับยอดอินทรีพับในยอดอินทรีครับหมัดขวาครับแม่เทศยะถอยร่นครับเทศยะถีบสร้างจังหวะสร้างระยะไว้ก่อนครับเทศยะ ขู่ไว้ก่อนครับเทศยะตรงนี้แข้งซ้ายพับในครับเจอซ้ายมาครับโอ้ยระวังครับเจอหมัดเข้าไปครับ แม่ ฉายไปครับฉายไปฉายไปแปลว่าเกือบไปครับ ระวังอย่าลกลกนะครับลกลกเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึงครับอย่าล็อกอย่าล็อกแล้วเดี๋ยวได้พัดพลกกันพัดพลกดังพึ่งเลยกันเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึ่งครับ ลกลกคือหล่นลานครับพัดพลกคือหล่นตึงนะครับ จังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับหมัดขวาไม่ถึงครับทางด้านของเทศยะแข้งซ้ายครับพับในครับเน้นพับในครับ ทางด้านของยอดอินทรี เก็บเดินเข้าหาครับขวาดักครับยอดอินทรีครับ เทศยะก็เรียกว่าไม่กล้าเข้าแล้วครับแข้งซ้ายครับ ซ้ายไม่ถึงครับเทศยะไกลไปหน่อยครับ เขียบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับขวาขึ้นมาหมัดขวาไม่ถึงครับแข้งขวาตามไปก่อนครับ ทางด้านของเทศยะ ยอดอินทรีครับสาดแข้งซ้ายไปครับ แล้วก็ฉากออกมาครับหลบได้ดีครับแข้งซ้ายลำตัวครับยอดอินทรีแล้วก็ถีบออกครับทำลายจังหวะ เทศยะจะเดินเข้าหาครับแข้งขวามาครับกันไว้ได้ครับหมัดขวาครับ ล็อกกดแขนไว้ก่อนครับตีเข่าซ้ายครับทางด้านของเทศยะ กรรมการแยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ เขียบเดินหาครับแข้งซ้ายครับทางด้านของ ยอดอินทรี เทศยะพยายามจะเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายยอดอินทรีครับ เทศยะ1 2 3มาครับเข่าซ้ายเทศยะศอกซ้ายยอดอินทรีเอามีศอกแล้วครับ แม่นี่ถ้าไม่ใช้ศอกนี่ลืมไปแล้วก็เอามัดซ้ายก่อนจากครับเทศยะ อย่าลืมเดี๋ยวเรามีศอกนะครับขยับเดินมาครับ นี่กติกามวยไทยครับใช้ศอกได้ครับเอาเจอหมัดครับโอ้จังหวะแรกหมัดครับเป็นหมัดของยอดอินทรีครับ ชกเข้าไปครับนอนหงายเลยครับนอนหงายแลวันเลยครับเราพยายามจะลุกครับทางด้านของเทสึยะครับมองไปทางไหนน้องบ้ามองมาทางนี้มองมาทางกรรมการโยเน่กรรมการโยเน่กรรมการอยู่นี่ครับมองทางนี้ครับดูครับว่ายอดอินทรีจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับยอดอินทรีเดินเข้าหาครับหมัดขวายอดอินทรีครับสัตว์ที่แปดหมัดขวาอีกทีครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยโอ้ตั้งคุ้มมงตรงเลยครับ หน้าขมำความตรงเลยครับนอนดีกว่าครับไม่เอาแล้วพี่บ่าวเฮ้อไม่หลบขึ้นแล้ว โอ้โหชนะดาวรุ่งครับ โอ้อย่าได้เล่าๆกับมวยโนเนมครับชูมือเลยครับกรรมการครับ นี่ครับมวยโนเนมนะครับชกที่ไทยก็ชนะบ้างแพ้บ้างครับยังไม่ได้แชมป์นะครับ มาญี่ปุ่นนี่พ่อนี่เจ้าถิ่นคิดว่าจะเอามาบดโชว์คนดูครับเป็นอย่างไรครับเป็นอย่างไรเป็นพันพือครับเป็นพันพือมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับแข้งขวาครับ นี่ครับหมัดขวาดอกนี้ครับคือหมัดขวาเขาก็ชกมานะครับแต่หมัดขวาเรามันเข้าเป้าแล้วหนักกว่าครับ แล้วดูครับนี่จังหวะที่2ครับขวาฮุกทับแล้วก็ปัดแขนครับปัดแขนแล้วฮุกอีกทีครับหน้าสะบัดลงไปนั่งเครง หน้าขมำความตรงเลยครับแล้วก็ได้เกียรติบัตรไปเลยครับนี่ครับ ยอดอินทรีครับ ยอดอินทรีสิริลักษณ์มวยไทยครับโอ้ยังยืนไม่ค่อยอยู่เลยครับทางนั้นของเทสุยะดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับอย่าลืมกดติดตามกด sub กันนั่นกด sub อย่าลืมกดการแจ้งเตือนกันนะครับนะฮะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี